สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป Random นะคะสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นยังไงต่อไปเนาะ ขอดูพลังงานของคุณก่อนเลยนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชม Random นี้นะ ถ้าเป็นพลังงานที่ดีก็ขอให้ทุกคนนะคะ คอมเมนต์นะคะ รับพลังงานที่ดีไปนะคะ ขอให้เกิดขึ้นกับคุณนะ อ่า ขอดูพลังงานของคุณหน่อยนะคะ The High Priestess นะคะ อืม นะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ขึ้นมาค่อนข้างชัดเลยนะคะ Judgment the Fool นะคะ อืม Nine of Pentacles นะคะ คือ ตัวคุณนะคะเหมือนกับว่า พลังงานของคุณนะคะ เหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ยอยากจะปลดปล่อยตัวเองหรือ คุณอยากจะปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกหนักอกหนักใจ อยากจะเป็นตัวของตัวเองอะค่ะนะ อ่า คุณอยากจะเลือกหรือคุณอยากจะชัดเจนกับตัวเองแล้วนะคะ ในตอนนี้ คุณอาจจะแบกนะคะเนี่ย แบกหรือว่าเหนื่อยหรือว่า แบกรับอะไรบางสิ่งบางอย่างมามากแล้ว มันถึงเวลาที่คุณจะปลดปล่อย นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่ตัวคุณอะจะเป็นอิสระนะคะ เพื่อที่ตัวคุณอะจะเบานะ จะได้เป็นตัวของตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อให้สิ่งที่คุณจะทำเนี่ยมันมันเสี่ยงก็เถอะอะไรประมาณนี้นะคะ อืม คือเหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ย เอ่อ กลับเข้ามานะคะ ถามใจตัวเองกลับเข้ามา รับรู้ความรู้สึกของตัวเองอะค่ะนะ อืม ขอดูนะคะ คุณ อ่ะ ขอดูตัวเขาก่อนเขาล่ะคะเป็นยังไงบ้าง อ่า เดท เจ็ดเหรียญนะคะ ก็มี a Six of Swords The World ค่ะ อืม ตัวเขาเป็นยังไงบ้าง ตัวเขาในตอนนี้เหมือน เหมือนเขามีความหวังอะไรบางอย่างนะคะ ความหวังในเรื่องของอยากจะกลับมาคืนดี หรือความหวังว่าความสัมพันธ์นี้จะไปต่อได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ ถ้าคุณและเขามีการห่างหายกันไป เงียบนิ่งกันไปเนี่ย นะคะ นกยังรู้สึกว่า คนคนนี้นะเขา เขายังอยากที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณยัง ยังอยู่ในความคิดในความรู้สึกเขาตลอดเวลาเลยนะคะ เหมือนเขายังมีความหวังกับความสัมพันธ์ที่ ที่มันจบหรือว่านิ่งเงียบห่างหายกันไปแล้วด้วยนะคะ แล้วตัวคุณเองล่ะคะ รู้สึกยังไงบ้าง The Sun เนี่ยเหมือนคุณปลดปล่อยตัวเองแล้วคุณได้เริ่มต้นใหม่แล้วนะคะ คุณได้เดินออกจากความเจ็บปวด ความทุกข์ทรมานใจอะไรอย่างนี้ก็ได้ คุณได้จบบางสิ่งบางอย่างแล้วเพื่อเดินหน้านะคะ อ่า เพื่อเดินหน้าต่อไปนะคะ อาจจะมีการเริ่มต้นใหม่กับตัวคุณเองนั่นแหละนะคะ อือฮึ อืม อี พี นี้นกรู้สึกว่าตัวคุณอะ เอ่อ คิดถึงตัวเองเป็นหลักนะคะ คิดถึงความสุขนะคะ เอ่อ แคร์ความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักนะคะ คุณอาจจะไปมุ่งมั่นในเรื่องของเป้าหมายชีวิตของคุณนะคะ เอ่อ การประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย หรือไปโฟกัสในเรื่องงานนะคะ เหมือนกับว่า คุณเหนื่อยคุณหนักมามากแล้ว คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่ คุณอยากจะปลดปล่อย อะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีออกจาก เอ่อ ออกจากชีวิต ออกจากความคิดความรู้สึกของคุณนะคะ นะ คุณค่อนข้างที่จะ เด็ดขาดนะคะ สตรอง ขึ้นมาเลยนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะ แต่ตัวเขาเนี่ยเรารู้สึกว่า เหมือนเขามีความสุขนะคะ แต่เขาไม่ได้มีความสุข อืม เขายัง เขายัง เอ่อ อยู่ในห้วงอารมณ์ความรู้สึกที่ เอ่อ ยึดติดนะคะ ยังมีความหวังในความสัมพันธ์อยู่นะคะ ขอดูสิคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เขายังรักคุณอยู่นะ คนคนนี้ อืม เนี่ย สี่ดาบ อาจจะมีการพักเบรกความสัมพันธ์กันไปนะคะ ลดสถานะก็ได้ อยู่ๆก็เงียบหายไปก็ได้นะคะ คนคนนี้ แต่ใจเขายังอยู่ที่คุณนะ ยังคิดถึงคุณเสมอนะคะ เนี่ย อืม มีพลังงานของชาวต่างชาตินะคะ หรือคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณนะคะ หรือคนคนนี้นะคะ มีความแตกต่างจากคุณก็ได้นะคะ ต่างกันด้วยวัยนะคะ ด้วยภาษาหรือว่าสีผิวก็ได้นะ ที่มีความแตกต่างกันเนาะ อ่า แปดถ้วยนะ คนคนนี้นะคะ อาจจะห่างหายจากคุณไป อาจจะเงียบนิ่งไปนะคะ แต่เขายังคิดถึงคุณนะ คุณยังเป็น แสงสว่างนะคะ เป็นคนที่ โอ้เจ็ดเหรียญ เป็นคนที่เขายังต้องการนะคะ เหมือนอยากจะสานต่อ เหมือนอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์อยู่นะคะ เขาคิดถึงคุณนะ อยากกลับมาคืนดีกับคุณด้วยนะคะ คนคนนี้ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อี พี นี้นกรู้สึกว่าคุณมีการนิ่งเงียบนะคะ ห่างหายกันไปด้วยนะคะ แต่ตัวคุณน่ะ ขอดูซิคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ อ่ะคุณก็ยังตัดเขาไม่ได้หรอก แต่คุณพยายามที่จะ กลับมารักตัวเองนะคะ ให้ความสำคัญกับตัวเองนะ คุณก็ยังรักและก็ยังรู้สึกดีกับเขาแหละค่ะ แต่คุณรู้สึกเหมือนกับว่า อืม คุณอยากที่จะปลดปล่อยตัวเองแล้วนะคะ ออกจากความอึดอัดใจนะคะ พันธนาการอะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีอ่ะ เอ่อ คุณก็เลยเปลี่ยนโฟกัสนะคะ เอ่อ มาโฟกัสที่ตัวเอง อืม หนูรู้สึกว่าอย่างนั้นนะ เจ็ดดาบนะคะ คุณอาจจะแบบ เหมือนแบบออกจากอะไรที่มันดูไม่ชัดเจน ดูคลุมเครือนะคะ คุณจะต้องแบบ เหมือนกับว่าจะต้องข้ามผ่านตรงนี้ไปให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ อืม พาตัวเองไปอยู่ในจุดที่เป็นแสงสว่างนะคะ การเริ่มต้นใหม่ การรักตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ ที่นกเห็นนะนะ แต่ถามว่าคุณยังตัด เขา คุณตัดเขาไปได้แล้วหรือยัง มองว่ายังนะ เออ ก็ยังรักนั่นแหละนะคะ แต่ก็คือแบบ ก็เราอะทุกข์ใจไงนะ ขอดูสิคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงคะ อ่า ขอดูดีกว่าว่าเขาจะทำอะไรกับคุณบ้าง คนคนนี้เขาจะทำยังไงบ้างคะ ว้าว หนึ่งถ้วยนะ เขายังรักคุณนะคะเนี่ย คนคนนี้ เขาอาจจะมีความสับสนในตัวเองนะ เออ ห้าดาบ ช่วงที่ เขาหายไป เขาอาจจะมีปัญหาส่วนตัวหรือสับสนในตัวเองก็ได้นะคะ ที่แบบ อยู่ๆก็หายไปไม่บอกไม่กล่าวนะคะ สิ่งที่เขาจะทำนกรู้สึกว่า ในวันที่ไม่มีคุณเนี่ยค่ะ เขา ก็อาจจะ รู้ใจตัวเองขึ้นมาว่าเขารักคุณนะคะ นะ ก็อาจจะหาวิธีการนะคะ ที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะ The Tower อืม ความสัมพันธ์ที่จบที่พังกันไปแล้วนะคะ ก็อาจจะมีการ เขาอาจจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้แหละค่ะนะ มาง้อคุณแน่นอนนะ Knight of Cup นะ จะเอากุหลาบ <laughs> เอา ความรักนะคะ เอาช่อกุหลาบมา ง้อคุณอะไรอย่างนี้เปล่านะ คือนกมองว่าคนคนนี้ในวันที่ไม่มีคุณอ่ะ เขาก็อยู่ไม่ได้นะ อืม ไม่ว่าเขาจะหายไปด้วยความสับสนในตัวเองหรือว่า อะไรก็ตามอ่ะ แต่ตอนนี้คือเขาจะกลับมานะ เขาคิดถึงคุณนะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยค่ะ เก้าไม้จริงนะ เขาเสียดายความสัมพันธ์นี้ค่ะ เขาจะกลับมาลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะ ห้าเหรียญค่ะ เขา เขาอาจจะมาง้อคุณนะคะ ให้คุณเปิดประตูหัวใจให้กับเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ เออ แต่ตัวคุณเองอ่ะ เจ็บกับเขามามากแล้วนะ อืม เจ็บมามากแล้วก็อาจจะมีกำแพงอ่ะ บอกเลยนะ คุณไม่ได้เปิดใจง่ายๆนะ เพราะว่าคุณเหมือนกับว่าเจ็บแล้วจำอ่ะ หรือว่า เออเป็นความรู้สึกที่ เออ อยากหายก็หายเนาะ อะไรอย่างเงี้ย แบบเห็นเราเป็นอะไรอย่างเงี้ย คือเราแบบปกป้องความรู้สึกของตัวเองมากๆนะ นกว่าเขาอาจจะต้องทุ่มเทกับความสัมพันธ์นี้มากๆ เพื่อที่จะให้คุณเปิดใจให้กับเขาอีกครั้งหนึ่ง แต่คุณค่อนข้างมีกำแพง แล้วก็ เอ่อ เปิดใจให้กับเขายากเหมือนกันนะคะ ใน ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ขึ้น Justice นะ แปดเหรียญนะคะ ความสม่ำเสมอนะคะ ที่เขาจะต้องทำ แล้วก็ Justice คือความจริงจัง ความชัดเจนนะคะ ที่เขาจะต้อง จะต้องทำให้กับคุณ คุณถึง คุณถึงจะให้โอกาส แล้วก็ตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งว่าจะยังไงกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นกมองว่าเขาจะต้องมีความจริงจังให้กับคุณเท่านั้นนะคะ ถึงจะมาเปิดใจคุณได้อีกครั้งหนึ่งนะ เออ ความมั่นใจนะคะ ความมั่นใจ ความชัดเจนนะคะ เขาอาจจะต้อง ต้องทำให้คุณรู้สึกให้ได้ว่าเราอะสำคัญกับเขามากแค่ไหนนะคะ เขาต้องการเรามากแค่ไหน เขายังอยากได้ความสัมพันธ์นี้จริงๆใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย คือเขาต้องพิสูจน์ให้คุณเห็นนะคะ คุณถึงจะเปิดใจให้กับเขานะ ซึ่งนกมองว่าเขาก็จะทำนะ เขาก็จะทำใน ใน ในสิ่งที่คุณต้องการแหละนะ เขาอาจจะพิสูจน์ให้คุณได้เห็นถึงความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณ ความจริงใจของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ นกรู้สึกว่าคุณก็อาจจะมีการตัดสินใจเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งว่าจะให้โอกาสเขาไหมนะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ อี พี นี้ก็จบไปแล้วนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะสำหรับ เพื่อนๆทุกคนนะที่ให้การติดตามนะคะ แล้วก็คอมเมนต์นะอยู่เป็นเพื่อนกันมาเสมอนะ ค่ะยังไงก็ขอให้สมหวังนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ